วันที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก
เก้า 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 เจ็ด ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ฟังแล้ว ออกเลขอย่างนี้ไม่ได้ยังไงงงไปหมดแล้วเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยคนเอาไปลือกันเพียบเลยครับคุณผู้ชมครับหลังจากงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาเอาขออภัยหนึ่งกันยายนที่ผ่านมาเลข ที่หนึ่งอ่ะคือรางวัลที่หนึ่งที่มันออกคือเลขเก้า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 เจ็ด คราวนี้พอรางวัลมันออกมาแบบนี้ปั๊บเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยรางวัลแบบนี้มันล็อกหรือเปล่าไอ้เลขแบบนี้มันไม่ควรจะออกถึงกระทั่งขนาดทนายรณรงค์อ่ะทนายรณรงค์ยังออกมาพูดเลยนะบอกว่าขอให้กองสลากนั้นไปตรวจสอบอุปกรณ์การออกรางวัลดังกล่าวอีกครั้งแฮชแท็กว่าหวย แล้วคราวนี้มันมีเพจเพจหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเป็นเพจทาง Facebook ชื่อว่าเพจคณิตศาสตร์อย่างที่ควรจะเป็นก็ออกมาระบุข้อความแบบนี้ฮะมีโอกาสเท่าไหร่ที่รางวัลที่หนึ่งจะออกเลขในลักษณะแบบนี้เขาบอกว่าการออกเลขเหมือนกันเรียงกันห้าตัวแบบนี้ครับจะมีอัตราการเกิดขึ้นได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และถ้าไปนับจากปี จากหนึ่งปีหวยออกยี่สิบสี่งวดเนี่ยการออกเลขแบบนี้สักครั้งหนึ่งต้องใช้เวลาถึงสองร้อยสามสิบสองปีคุณผู้ชมฮะสองร้อยสามสิบสองปีเกือบจะเท่าอายุของกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครของเราอายุสองร้อยสามสิบแปดปีฮะนี่ต้องรอไปทบอีกอะ กว่าเลขแบบนี้มันจะออกเอาดูฮะโอกาสเลขซ้ำกันห้าตัวหนึ่งร้อยแปดสิบแบบจากหนึ่งล้านแบบตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด เนาะ หนึ่งงวดเนี่ย จาก ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า งวด เอามาตีหนึ่งปีหวยออกยี่สิบสี่งวดรออีกสองร้อยสามสิบสองปีถึงจะมีอีกหนึ่งครั้งเลขมันออกยากแบบนี้ถามว่ามันโกงหรือเปล่า มันมีการโกงหรือเปล่า เรื่องนี้ไม่มีใครตอบได้ครับคุณผู้ชมครับแต่ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์มันเคยมีการโกงเกิดขึ้น ครั้งแรกการโกงเท่าที่จับได้อ่ะคุณผู้ชมมาดูนะฮะ การโกงครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นที่งวดที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบ ตอนนั้นเนี่ยการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขายังไม่ใช้วิธีหมุนแบบนี้ด้วยมือคนนะ คือหลายคนมองว่าโอ้ยโลกมาตั้งไกลแล้วทำไมยังใช้มือคนหมุนอยู่เพราะปัญหามันเกิดมาจากงวดงวดนั้นงวดหนึ่งกันยายนสองห้าสามศูนย์ไอ้วงล้อเนี้ยมันหมุนด้วยไฟฟ้า พอหมุนด้วยไฟฟ้าปั๊บมันต้องมีวงจรไฟฟ้าเข้าไปต่อแล้วใส่มอเตอร์แล้วให้อันเนี้ยมันหมุนโดยไม่มีคนเข้าไปยุ่ง ปรากฏว่าอะไรระหว่างที่หมุนส่วนวงล้อที่อยู่ข้างล่างไอตัวกล่องสีไอสีตัวกล่องกลมๆเนี่ยมันดันขัดคือราวกับฟันเฟืองหมุนมันมีอุปกรณ์เชื่อมต่อแล้วด้านล่างอุปกรณ์ไปเจอวงจรไฟฟ้าทาสีดำอำพราง พูดง่ายๆครับเป็นเซ็นเซอร์รับสัญญาณจากรีโมทคุณดูนะนั่นย้อนกลับไปเมื่อสามสิบสามปีที่แล้วมีคนนั่งดูการออกสลากอยู่แล้วก็ กดรีโมทว่าเลขจะออกอะไรนั่นคือการล็อกหวยครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยเท่าที่จับได้ แต่ถามว่าครั้งนั้นน่ะมันดังหรือเปล่าครั้งนั้นยังไม่ดังฮะยังไม่มีโซเชียลมีเดียครับเป็นการภายในฮะรู้กันเท่านั้นแต่เพิ่นสื่อเนี่ยมารู้ย้อนหลังคราวนี้ผ่านหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบไปงวดต่อมาคือสิบหกกันยายนปีสองพันห้าร้อยสามสิบงวดต่อมาเลยนะจากงวดที่ใช้รีโมทน่ะ มีการหมุนด้วยพลังงานไฟฟ้าครับไม่มีคนไปหมุนแบบนี้ฮะหมุนด้วยพลังงานไฟฟ้าเกิดเหตุขัดข้องวงล้อมันติด พอวงล้อมันติดปั๊บไม่มีใครอยากไปยุ่งแล้วเพราะว่างวดที่แล้วมันเพิ่งมีข่าวมานี่ว่ามีคนกดรีโมท ประธานการออกสลากก็เลยต้องใช้ค้อนทุบฮะ เปี้ยง แต่เผอิญว่าก่อนค้อนทุบมาตอนมันหมุนนะมันออกเลขมาแล้วคือสองห้าหกเจ็ดหกเจ็ดศูนย์แต่ก่อนมีหลายหลักมากกว่านี้ในรางวัลที่หนึ่งอ่ะสองห้าหกเจ็ดหกเจ็ดศูนย์พอออกเลขแบบนี้ออกมาประธานสลากบอกแคนเซิลทุบทิ้งเปี้ยงคนที่ถือสลากอยู่สองห้าหกเจ็ดหกเจ็ดศูนย์ฟ้องประธานกองสลากอ้าวทำไมคุณทุบมาก็ตอนแรกมันออกอย่างนั้นนะฉันน่ะได้ในสามล้านเนี่ยฉันถืออยู่ในมือเนี่ย สามล้านฉันถืออยู่ในมือคุณเอาค้อนมาทุบอย่างนี้แล้วคุณจะออกใหม่บ้าหรือเปล่าไม่เป็นธรรมกับฉันฟ้องเรียกค่าเสียหายฮะ เรามาดูกันต่อ ต่อมาหลังจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขบวนการในการโกงหวยหายไปนานครับจนกระทั่งมาถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รางวัลที่หนึ่งรางวัลตอนนั้นรางวัลละสี่ล้านบาทนะ คุณผู้ชมฮะการโกงครั้งนี้คือการโกงที่ต้องบอกว่าเป็นตำนาน ผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ <coughs> การโกงครั้งนี้ นะคุณรู้จักกรมบางกรวยไหม กรมบางกรวยคือ เป็นกรมบางกรวยเป็นเหมือนผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีแล้วกรมบางกรวยนั้นคิดค้นวิธีในการโกงการออกสลากรูปแบบใหม่ การออกสลากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ใช้มือคนแล้วครับ เป็นภาชนะทรงกลมซึ่งเราหาไม่ได้นะเรายืมกองสลากไม่ได้เขาไม่ให้ยืม แล้วมีเปิดฝาออกมานี่ฮะเห็นไหมเปิดฝาออกมาแล้วใช้กระชอน ตัก ภาชนะภาชนะทรงกลมออกมาตักไอ้ลูกกลมๆออกมา วิธีการของเขาคืออะไร วิธีการของเขาคือเขาไปเช่ารีสอร์ทแห่งหนึ่งครับ แล้วพาคนไปฝึก วิธีการฝึกคือให้คนที่ฝึกเนี่ยอมหลอดพลาสติกเข้าไปเป็นหลอดพลาสติกที่ถูกปิดหัวปิดท้ายข้างในนั้น ใส่สารสารหนึ่งเป็นสารเรืองแสง ให้อมเข้าไปในปาก พออมเข้าไปในปากปั๊บคุณผู้ชมฮะ จังหวะที่น้องผู้หญิงเสื้อฟ้าที่เป็นคนหมุนน่ะ เขาต้องหยิบ ลูกบอลเนี่ยไอ้ลูกบอลหลายๆลูกเนี่ยค่อยๆหยิบลงไปเนี่ยสมมุตินะ หยิบลงไปแบบเนี้ยสมมุติว่ามันไม่มีลูกสักลูกเลยนะไม่มีเลยนะ เนี่ยไม่มีเลยอ่ะเอาออกมาให้หมดเลย เอาออกมาให้หมดเลย เอาออกมาเอาออกเวลาเอาออกมา นี่ฮะ เอาออกมาให้หมดเลยนะ มันจะร่วงหล่นไหมเนี่ยถ้าร่วงหล่นก็ต้องขออภัยนะคุณผู้ชมนะแต่ผมต้องการจะให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าการโกงครั้งนั้นนะมันโกงยังไง วิธีการโกงของเขาคืออย่างนี้ เขาจะค่อยๆใส่สลากตั้งแต่หนึ่งถึงเก้า ศูนย์ถึงเก้าขออภัยลงไป แวบแรกที่ใส่นะ ใส่ลงไปอย่างนี้นะ ใส่ปั๊บ มันจะมีคนอีกคนหนึ่งที่ยืนขายลูกโป่งอยู่ตรงนู้น กดลูกโป่งของตัวเองให้แตก พอกดลูกโป่งเนี่ยปั้งทุกคนจะหันไปมอง ในระหว่างที่ทุกคนหันไปมองไอคนที่อยู่ข้างบนตรงเนี้ย กัดหลอดพลาสติกแล้วบ้วน ถุยสารพลาสติกสารที่อยู่ในหลอดพลาสติกลงไปเป็นสารเรืองแสง แล้วเคลือบ เบอร์แรกที่หย่อนลงไป คราวนี้พอเขาหย่อนลงไปครบทุกเบอร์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 ปั๊บปั๊บปั๊บเขาปิดปั๊บ เขาหมุน คุณอย่าลืมนะว่าในนี้ มันมีลูกบอลลูกหนึ่งที่มันโดนสารเรืองแสงถามว่าใครจะเห็นสารเรืองแสงมันต้องมีคนใส่แว่นตาแต่ไอ้พวกนี้ไม่ใส่แว่นตาตัดคอนแทคเลนส์ ใส่ไว้ในดวงตา แล้วเห็นไหมฮะดูใหญ่เลยเห็นไหม ตอนเขาตักอะตอนเขาตักอะขอดูภาพ เห็นไหม นี่คือไอ้คนผู้ชายคนนั้นก้มลงไปดูว่าลูกไหน ที่ตัวเองบ้วนลงไปแล้วมีสารเรืองแสง แล้วก็ตักขึ้นมานี่คือการทุจริตอย่างเป็นขั้นเป็นตอนคุณผู้ชมครับ เป็นการทุจริตที่สุดท้ายอ่ะยื่นฟ้องนะ ขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเป็นการโกงสลากกินแบ่งรัฐบาลจนกระทั่งมาถึงงวดล่าสุด งวดล่าสุดเป็นการหมุนแบบคนหมุน แล้วไม่ให้ใครมาตักเลยฮะ มันจะไหลลงมาจากข้างล่าง และให้คนไปหยิบ ซึ่งผมเชื่อว่ากระบวนการในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกวันนี้ ถามเลยว่าโกงไหม โกงได้ยากมากฮะ ยังไม่มีใครเคยจับได้ว่ากระบวนการในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้ในปีนี้ ใช้วิธีการโกงแบบไหนหรืออาจจะโกงไม่ได้เลยซึ่งไปถามอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยซึ่งเป็นบอร์ดของกองสลากอาจารย์ธนวัฒน์บอกว่า ไม่มีทางที่ระบบแบบนี้จะโกงได้เพราะเราเคยผ่านการโกงมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนและเราแก้แล้วลองไปฟังเสียงนักคณิตศาสตร์คนหนึ่งที่ทีมข่าวของเราไปสอบถามมาว่าเอ๊ะโอกาสในการออกเลข เก้า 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 เจ็ด เนี่ยมันจะออกได้ ยากมากหรือน้อยมากลองไปฟังดูฮะ
เกิดยากแต่ว่ามันยังเกิดได้ แค่มันเกิดยากเท่านั้นเองเพราะงั้นถามว่างวดนี้ออกเลขนี้งวดหน้าออกไหมเจ็ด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 เก้าออกได้ไหมได้ครับ ผมตอบไม่ได้ว่าล็อกเลขได้หรือล็อกเลขไม่ได้ แต่สิ่งที่ผมตอบได้อย่างเดียวคือถ้าจะล็อกเลขเนี่ย เขาล็อกเลขอะไรก็ได้ครับ เขาไม่จำเป็นต้องล็อกเลขนี้ คนหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าเลขสวยขนาดนี้ล็อกแน่เลยแหมล็อกเลขสวยขนาดนี้คนก็สงสัยทั้งประเทศนะครับ ถ้าผมเป็นเขานะถ้าผมอยากล็อกผมไปล็อกเลขอื่นดีกว่า
ล็อกมาแล้ว แปดสามห้าห้าสามแปด มีแปดสามห้าห้าสามแปด เลขสามตัว เป็นหกตัว เลขหกตัวมีแต่เลขสามตัวเท่านั้นมันจะออกแปดสามห้าห้าสามแปด
จริงปะถ้าไปล็อกล็อกเลขอื่นดีกว่าล็อกเนียนๆล็อกไม่ให้คนรู้สึกว่าไอ้เลขแบบนี้มันล็อกดังนั้นเชื่อเหลือเกินว่าเลขครั้งนี้ไม่ได้ล็อกเพียงแต่นานๆมันจะเกิดขึ้นสักครั้งผมจัดทีละครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงกับข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
อันนี้คนออกไม่ใช่เทวดาออก เดี๋ยวรอดู วันที่หนึ่ง เมษา มันจะออกไหมสองห้าห้าสอง ถ้าจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนวันพรุ่งนี้ เอฟ ซี แฟนช่องทั้งหลายรอติดตาม เราจะรวยไปด้วยกัน ตอนนี้เสี่ยงไปก่อนนะจ๊ะ เก้าห้าสอง เราจะออกสองห้าห้าสอง วิธีปลุกพระ ปลุกพระได้เก้าห้าสาม ถ้าจะออกก็ต้องออกเก้าห้าสองเป๊ะเป๊ะ เท่านี้แหละรวยไปด้วยกัน โชคดี